คุณคืออะไรอ่ะ นี่เข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งแล้วเหรอยังอาจารย์วิษณุบอกปีหน้ากรกฎาคมแต่ขอโทษเถอะทุกพรรคการเมืองทำตัวประหนึ่งว่าเฮ้ยอีกเดือนหนึ่งจะเลือกตั้งแล้ว คุณผู้ชมครับเบรกนี้ข่าววันศุกร์เรากลับมาพร้อมกับความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆแต่ว่าที่ผมต้องเอาพรรคเพื่อไทยขึ้นก่อนเนี่ยเพราะอะไรพรรคอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวที่ ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะเห็นเขาจะประชุมกัน28ที่จะถึงนี้ใช่ไปประชุมที่ขอนแก่นนะฮะเนี่ยครับแล้วคุณดูนะฮะ พรรคเพื่อไทยคือพรรคใหญ่พรรคเดียวที่ตอนนี้นะ ยังไม่สามารถหาหัวหน้าพรรคและยังไม่บอกว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวพรรคอื่นมีอยู่หน้าผมหมดแล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราให้พื้นที่พอๆกันแต่เรามาดูกันก่อน ตอนนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากครับว่าจะเปิดตัวเอาใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคถามว่ามีใครกันบ้างเริ่มท่านแรกเลยท่านนี้ฮะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมาแล้ว นะฮะคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะฮะรู้จักกันดีคนนี้ไม่ต้องแนะนำหรอกเขาการเมืองรู้จักท่านที่สองพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์นามสกุลดามาพงศ์นามสกุลก็รู้กันอยู่ว่าเป็นวงวานว่านเครือของใครอะไรอย่างไรซึ่งล่าสุดเขาว่ากันว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ แล้วก็ไม่น่าจะใช่คุณสมชายด้วย แต่คนที่อาจจะใช่นะฮะก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหญ่ อันนี้เขาว่ากันว่า ใช่หรือเปล่า คงอยู่ในเรื่องของการคุยกันแต่คุณเศรษฐาเบื้องต้นก็แบ่งรับแบ่งสู้ คนต่อมาก็คืออันนี้ลูกของคุณทักษิณของแท้คือคุณพานทองแท้ชินวัตร ซึ่งก็ไม่ทราบว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรไม่มีใครทราบเลยนะฮะแต่น้ำหนักยังคงไม่ได้เทไปที่คุณพานทองแท้มากนักนะครับคราวนี้เรามาว่ากันต่อที่ คนนี้ฮะ คุณแพทองธารชินวัตร คุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูก อีกคนหนึ่งของคุณทักษิณ ซึ่งท่านนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่น้ำหนักก็ไม่ได้ลงไปมาก อ้าวคราวนี้น้ำหนักลงมาที่ไหนมาก ผมว่าสองคนต่อไปน้ำหนักลงมาก คุณหญิงพจมาน เกิดกรณีขึ้นที่มีลายหลุดนะ ระหว่างการคุยกันที่อุบลราชธานีแล้วคุยแล้วมีโฟนอินคุณทักษิณด้วย อาจจะนำมาซึ่งคดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะแต่มีการเปิดเผยชื่อคุณหญิงพจมานแต่หลังๆก็ต้องบอกว่าคือตัวคุณทักษิณเองก็บอกว่าคงไม่ใช่คุณหญิงหรอก คือถ้ามันหาไม่ได้จริงๆแล้วอาจจะต้องเป็นคุณหญิงแต่คุณหญิงไม่อยากเล่นการเมืองด้วยตัวเอง คราวนี้ถามว่าน้ำหนักเทมาที่ไหนอีก คือเขาก็ต้องยึดกันว่าอยากจะเป็นวงวานว่านเครือของคุณทักษิณจริงๆ ก็มาออกที่นี่ครับคุณณัฐพงษ์นะ คุณณัฐพงษ์นี่เป็นลูกเขยของคุณทักษิณ เพราะเป็นสามีของคุณเอมซึ่งเป็นลูกสาวคุณทักษิณนะ คุณณัฐพงษ์หรือเปล่าล่ะ ถ้าเป็นคุณณัฐพงษ์นี่ก็จะถือว่าทำไมฮะโอ้ดูเปลี่ยนแปลงพรรคเลยนะ พรรคก็จะกลายเป็นว่ามีหัวหน้าพรรคเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะ น่าคุณพอเห็นไหม มันก็จะ วัดพลังกันได้กับคู่แข่งพอควรนะ โดยเฉพาะคู่แข่งในภาคอีสานตอนนี้คุณทิมพิธาใช่ไหมล่ะ ดูหนุ่มดูมีพลัง หน้าตาดีหล่อเหลา ดูคนชอบเอ้ยใช่หรือเปล่า หลังๆมีคนบอกไม่ใช่อีกเอาจะใครอ่ะหันไปคนสุดท้ายคุณชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งก็เป็นคนเดียวของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ที่ อยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรี ผมเรียงให้ดูทั้งหมดแบบนี้เนี่ย คุณคิดว่าเป็นใคร ผมไม่รู้ฮะผมไม่รู้ คราวนี้ พอพรรคเพื่อไทยจบไปปั๊บเนี่ยนะฮะ เรามาดูพรรคอื่นกันบ้างที่เขาประกาศตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะว่า เขาจะมีคนคนนี้ขึ้นมาเป็นตัวแทนนะเรามาดูพรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งพรรคนี้ครับ พรรคประชาธิปัตย์ นี่ฮะ พรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มีข่าวโอ้โหกระสานซ่านเซนทะเลาะกันในพรรคยับเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการลงหาตัวผู้ลงสมัครของภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดกระบี่จังหวัดพัทลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ทะเลาะกันใหญ่เลยนี่ฮะ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ตอนนี้คือหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการแล้วก็มีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลตอนนี้ คุณจุรินทร์ฮะ และแน่นอนครับ <laughs> พรรคนี้เป็นใครไปไม่ได้ พรรคไหนฮะ พรรคพลังประชารัฐครับคุณผู้ชมครับ พลังประชารัฐตอนนี้ <laughs> นี่คือการเปลี่ยนโลโก้ครั้งที่3ของเขานะเห็นไหม โลโก้ของเขาเนี่ยจากเดิมเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็มาเป็นวงกลมแต่ว่าพลังประชารัฐจะยื่นออกมาอันนี้คือโลโก้ล่าสุดคือเอาตัวพอพานเนี่ยมาเป็นแนวเดียวกับวงกลมของพรรคนะฮะแสดงให้เห็นถึงการกลมเกลียวสมัครสมานซึ่งเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมก็เห็นอยู่อ่ะ <laughs> มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลโก้พรรคหรอกบางทีอ่ะใครล่ะครับ อ้าวจะเป็นใครไปได้แล้ว คุณไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตอนนี้ นี่ก็คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นะครับมีใครเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีก เอาพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก่อน ภูมิใจไทยฮะ พรรคการเมืองที่เมื่อตอนลงเลือกตั้งตอนปี 62 เขาบอกว่า โลโก้พรรคการเมืองนี้คือโลโก้ที่ดีที่สุดในแง่ของการสื่อสารการตลาดทางการเมือง ถามว่าใคร คุณอนุทินชาญวีรกูล นะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เรามาดูกันต่อพรรคไหนอีก พรรคนี้คือพรรค ก้าวไกลครับ พรรคก้าวไกลเหมือนเล่นเกมโชว์แต่ก่อนเลยนะที่มีการเปิดแผ่นพรรคไหนครับพรรคไหนครับพรรคไหนฮะพรรค ก้าวไกลครับ <laughs> อย่างนี้นะฮะก็เปลี่ยนโลโก้มาจากพรรคอนาคตใหม่โลโก้คล้ายๆกันแล้วใช้สีส้ม ซึ่งเป็นสีที่พรรคอื่นไม่เคยใช้กันเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งนะเห็นว่านะครับจากการตะลุยลงพื้นที่กันของ สมาชิกพรรคก้าวไกลเขานะครับ อ้าวมีพรรคอะไรอีกนะฮะต่อไปก็คือพรรค อะไรครับพรรคนี้ฮะพรรคไทยสร้างไทยครับ พรรคไทยสร้างไทยซึ่งก็มี คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านนี้ฮะ เป็น แยกออกมาจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็ดูเหมือนจะแยกขาดแล้วด้วยนะฮะ แยกขาดนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่จะ บดบังคะแนนจากพรรคไหนอันนี้คุณผู้ชมลองคิดกันเอาเองผมไม่บอกนะฮะว่าพรรคไหนเพราะว่าคำตอบที่ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป และอีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคอะไรครับ พรรคกล้าครับพรรคกล้าเรามาเพื่อลงมือทำของคุณกรณ์จาติกวณิชนะฮะก็ประกาศมาว่าคุณกรณ์จาติกวณิชนั้นจะ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคกล้าซึ่งก็เป็นอีกพรรคหนึ่งที่ ออกแบบมาในรูปแบบที่ ยึดหลักปฏิบัตินิยม ไม่ได้มีสังคมนิยม ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอนุรักษ์นิยมหรืออะไรแต่เลือกแนวปฏิบัตินิยมนะฮะซึ่งคุณผู้ชมครับ โลโก้พรรคก็เป็นเรื่องสำคัญ เอาอย่างพรรคกล้าเมื่อเทียบกับพรรคเพื่อไทย นี่ฮะ นี่ครับ พอผมพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะทราบว่าตัวโลโก้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งของพรรคการเมืองไทยซึ่งวันนี้ นะฮะวันนี้ผมจะมา วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของโลโก้ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนโลโก้ที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมลองไปดูครับ ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองของเราที่ผ่านมา เรามาดูฮะว่า พรรคไหนนะ เรามาดูกันเลยครับว่าพรรคไหนนะฮะที่เคยเปลี่ยนโลโก้มาแล้ว ผมชวนคุณมาดูพรรคเพื่อไทยก่อน พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคไทยรักไทยคือเริ่มต้นอดีตของเขามาจากพรรคไทยรักไทยคุณดูโลโก้ฮะ โลโก้คือทอทหารแล้วมีธงไตรรงค์ เห็นไหม พอลงมาพรรคพลังประชาชนคือช่วงนั้นคือช่วงหลังจากเกิดการปฏิวัติรัฐประหาร โลโก้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวพอพานอย่างเดียว พอพานอย่างเดียวนะฮะแต่ตรงกลางคุณจะเห็นได้ว่าไม่ได้เป็นธงไตรรงค์ แต่เป็นขีดสีแดงล้วนๆ ต่อมาจากพรรคพลังประชาชน เกิดเหตุการณ์มากมายจนนำมาซึ่งการก่อตั้งพรรคเพื่อไทย แล้ว ลงสมัครรับเลือกตั้งตอนนู้น ย้อนกลับไปปี 54 ก็จะเป็นพอพานกับทอทหารเหมือนไทยรักไทยแล้วตรงกลางเป็นธงไตรรงค์เห็นไหมถ้าคุณดูละเอียดคุณจะทราบว่าอะไรคืออะไร ตอนพลังประชาชนคุณเห็นตรงกลางไหมพอพานอ่ะไม่ได้เป็นธงชาตินะ เป็นแดงขาวแดงขาวแดง พอจากพรรคเพื่อไทยปั๊บพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยเปลี่ยนโลโก้มาแล้ว ดูนะฮะพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนโลโก้พอมาปี ประมาณ 2019 ก็จะเปลี่ยนโลโก้อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนโลโก้อีกครั้งหนึ่งและล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุดของล่าสุดนะล่าสุดที่ใช้อยู่ตอนนี้ คือเปลี่ยนหัว พอพานกับทอทหารเป็นหัววงกลม ไม่ใช่เป็นหัวที่เป็นหัวแหลม เป็นครั้งแรกที่เอามาใช้เป็นหัววงกลมซึ่งเพิ่งประกาศใช้ไปไม่นาน และ ในการประกาศต่อไป วันเปิดตัวของพรรคนี้เขาจะใช้สีแดงทั้งแถบ โดยไม่มีสีอื่นปะปนมีสีขาวที่เป็นตัวฟอนต์ นี่คือพรรคเพื่อไทยนะฮะ จากพรรคเพื่อไทยไปพรรคต่อไปครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่พรรคเดียวหรอกฮะที่เปลี่ยนโลโก้เราไปพลังประชารัฐกันหน่อยฮะ พลังประชารัฐเคยเปลี่ยนโลโก้มาแล้ว2ครั้งด้วยกันคุณดูนะพลังประชารัฐ ครั้งแรกเลยเป็นดวงผึ้งเขาบอกเป็นวงเป็นสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมอ่ะ แล้วก็มีคำว่าพลังประชารัฐและพลังประชารัฐล้นออกมา จากนั้นมาสู่ครั้งที่2ที่เปลี่ยนโลโก้ ก็คือกลายเป็นวงกลมแทนอยากจะให้สมัครสมานกลมเกลียวกันไม่มีเหลี่ยมไม่มีคมที่จ้องจะแทงกัน แต่คำว่าพลังประชารัฐดันล้นออกมาจากวงกลมมันมีบางส่วนที่มันเกินกรอบ ก็เลยทำใหม่เป็นพลังประชารัฐอยู่ในวงกลม เป็นพรรคกลมๆสมัครสมานสามัคคีกันไม่มีใครหยิบอะไรมาทิ่มแทงซึ่งกันและกันไม่แตกออกจากวง นี่คือโลโก้พรรคพลังประชารัฐ อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไปว่ากัน <laughs> ผมเอามาให้ดูผมบอกแล้วเป็นสีสันนะฮะว่ากันต่อครับคุณผู้ชมครับ พรรคประชาธิปัตย์บ้าง พรรคประชาธิปัตย์คุณเห็นแบบนี้รู้ไหมว่าเขาเคยพยายามจะเปลี่ยนโลโก้นะฮะ คือเป็นพรรคที่ก่อตั้งขึ้นมาเนิ่นนานนานมากๆแล้วอ่ะ248เท่าไหร่89ถ้าผมจำไม่ผิดจำผิดขออภัยไปจำผิดไปขออภัยด้วยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกคน เนี่ยฮะประชาธิปัตย์คือพยายามจะเปลี่ยนโลโก้มีการเสนอว่าเปลี่ยนใหม่ไหมเอาแบบไร้กรอบ เป็นแบบขวาล่างปรากฏไม่ผ่านนะ <laughs> สมาชิกอาวุโสในพรรคทั้งหลายท่านก็ไม่ชอบอ่ะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสมาชิกพรรคก็ไม่ชอบบอกว่าจะไปเปลี่ยนทำไมล่ะโลโก้เก่าก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกก็เลยไม่สำเร็จก็เลยใช้โลโก้แบบที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันคือด้านบนนะฮะ ไปกันต่อครับจากประชาธิปัตย์ก็มาภูมิใจไทย ภูมิใจไทยไม่เคยเปลี่ยนโลโก้เลย นับตั้งแต่ตั้งพรรคตั้งมานานแล้วเหมือนกัน แล้วก็ เท่าที่ผมไปอ่านข้อมูลก็ไปเจอมาว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับในการเลือกตั้งปี 62 ครั้งที่ผ่านมาก็มีการวิเคราะห์กันในมวลหมู่ของผู้ที่คิดโลโก้ มวลหมู่สมาคมนักออกแบบทั้งหลายบอกว่าพรรคภูมิใจไทยโลโก้ตัวที่สวย แล้วก็ดูสื่อ ถึงอะไรบางอย่างที่พรรคอยากสื่อได้มากที่สุดอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของสมาคม แต่คุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรก็ว่ากันไปจากภูมิใจไทยไปต่อครับ เราไปอนาคตใหม่ อนาคตใหม่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ ใช้สีส้มเป็นพรรคที่ใช้สีส้มแล้วพอพรรคอนาคตใหม่โดนยุบปั๊บเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกลซึ่งโลโก้เปลี่ยนไปแต่ยึดว่าใช้สีส้มเป็นหลักซึ่งเป็นสีที่ยังไม่มีพรรคการเมืองไหน ใช้สักเท่าไหร่นะฮะที่เป็นพรรคการเมืองที่คนรู้จักกันเยอะๆนะฮะ ก็ถือว่าสื่อถึงอะไรก็ คุณลองไปดูกันเอาเองนะฮะ คือถ้าจะให้คิดกันลึกๆมันก็คิดลึกได้แต่ว่าวันนี้ผมไม่ชวนคุณคิดลึก <laughs> คึกฤทธิ์คิดลึก <laughs> พูดถึงอดีตนายกอีกนะฮะผมไม่ชวนคิดลึกผมเอามาให้ดูเฉยๆไปน้ำจิ้มไปต่อครับพรรคอะไรอีกฮะ อ้าวไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยตอนแรกออกมายังไม่ทันคิดโลโก้ออกมาคือออกมาแบบ ยังไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวคิดโลโก้ขนาดนั้นก็เลยใช้คำว่าไทยสร้างไทยแต่ตอนนี้มีโลโก้แล้วประกอบด้วยสีม่วงสีน้ำเงินเข้มออกม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง สีแต่ละสีก็มีความหมายของมันนะฮะ ไว้มีเวลาจะมาเล่าให้ฟังอะเรื่องสีแล้วก็สัญลักษณ์ของพรรคการเมืองเมื่อเทียบกับต่างประเทศด้วยผมทำไว้ข้อมูลมามีหมดแล้วนะฮะแต่วันนี้เล่าให้ฟังเอาแค่พรรคการเมืองของไทยก่อน แล้วอีกสักพรรคหนึ่งฮะ นั่นคือพรรคกล้า นะฮะ ก็เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของแนวคิดทางการเมืองหรือคำว่าชาตินะฮะ แต่ลักษณะของโลโก้นั้นก็คือกำมือคือลงมือทำ และอีกความหมายหนึ่งก็คือหลอดไฟ มองไปเป็นหลอดไฟ ให้แสงสว่าง ก็คือเป็นทางออก โดยทางออกของประเทศด้วยการลงมือทำหรือว่าปฏิบัตินิยม นี่คือความหมายของพรรคกล้าเขา นี่ฮะ วันนี้เอามาให้ดูกันประมาณนี้คุณผู้ชมครับ เอามาให้ดูกันประมาณนี้แล้วก็ ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนั้นโอ้โหสีสันตอนนี้เยอะเหลือเกินนะฮะทั้งที่ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วอ่ะการเลือกตั้งกว่าจะมาถึงอ่ะถ้าจะมาจริงๆได้น่ะกฎหมายลูกเสร็จเรียบร้อยกรกฎาปีหน้าแต่อย่าลืมว่า ถ้ามันจะเกิดอุบัติเหตุกลางทางถามว่ามันจะเลือกตั้งได้ไหมโดยไม่มีกฎหมายลูก มันเกิดขึ้นได้นะฮะกกต.ก็ออกกฎขึ้นมาเฉพาะการเลือกตั้งครั้งที่จะเกิดขึ้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้ยุบหรือไม่ยุบอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นไปตามหลักที่วางไว้เป๊ะๆมันต้องกรกฎาคม65แต่ถ้ามันไม่เป๊ะมันก็จะก่อนหน้านั้นแล้วคุณคิดว่ามันเป๊ะไหมล่ะบ้านเราอ่ะ ไม่ทราบ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ